สวัสดีครับ ช่างเดชครับจากช่องช่างเดชพาชมนะครับ คลิปนี้นะครับช่างเดชก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการ ประกอบนะครับการทำปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงนะครับ ที่ใช้ตามบ้านนะครับ โดยเราจะซื้ออุปกรณ์มาประกอบเองนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทำปลั๊กพ่วงก็จะมีนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเต้ารับนะครับเต้ารับ มีขายตามร้านอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าเต้ารับเนี่ย นะครับช่างเดชอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้แบบ นะครับที่เป็น3รูแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้สะดวกนะครับในอนาคตข้างหน้าเผื่อเรามีอุปกรณ์อะไรหรือว่าปลั๊กบางปลั๊กนะครับเขาจะมีปลั๊กกาวซึ่งจะมี รูกาวมาเป็นปลั๊กขากาวมาแล้วเราจะ ไปเสียบกับปลั๊กธรรมดา ที่มี2รูไม่ได้มันจะเป็นอุปสรรคนะครับเดี๋ยวช่างเดชจะขึ้นภาพไว้ข้างบนนะครับว่าปลั๊กที่มันมี3ขามันมีปลั๊กกาวมันจะเป็นยังไงนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วก็นะครับก็คงจะรู้ๆกันนะครับแล้วต่อมาก็คือ นะครับอันนี้คือนะครับปลั๊กเสียบนะครับปลั๊กเสียบแบบธรรมดาแบบ2ขานะครับแบบ2ขาทั่วๆไปที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ สายไฟนะครับสายไฟที่เราจะเอามานะครับ สายไฟเนี่ย ช่างเดชอยากจะแนะนำให้นะครับเป็นสายไฟที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ช่างเดชใช้ขนาดนะครับ2 คูณ 1 square มิลก็เท่ากับว่า2 คูณ 1นี่หมายถึง2เส้นนะครับมีขนาด1 square มิลนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับไม่อยากจะแนะนำให้ใช้ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่าการที่เราทำปลั๊กพ่วงมาเนี้ยนะครับจุดประสงค์ของเราก็เพื่อที่จะโยงนะครับโยง จาก ปลั๊กปกติที่อยู่ติดตามผนังแล้วก็โยงไปในใช้ในนอกสถานที่นะครับที่เรา อาจจะไปทำงานนอกสถานที่แล้วบางครั้งเราอาจจะใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หลายๆตัวพร้อมกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกระแสไฟที่วิ่งผ่านสายไฟเส้นนี้นะครับมันจะ มีปริมาณกระแสไฟที่นะครับกระแสไฟที่ค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้สายไฟที่เส้นเล็กไปหน่อยนะครับกระแสไฟมันก็อาจจะไหลไม่สะดวกนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ สายไฟนะครับมีการร้อนนะครับแล้วก็เกิดการละลายตัวได้เพราะว่า กระแสไฟมันอาจจะ ไม่เสถียรวิ่งกันคือกระแสไฟมันอาจจะวิ่งไม่สะดวกมันก็เกิดการสะสมความร้อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ช่างเดชอยากจะแนะนำให้ใช้ไม่ต่ำกว่านะครับไม่ต่ำกว่า1 square มิลนะครับหรือสูงกว่านั้นก็ได้นะครับหรือสูงกว่านั้นก็ได้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้อาจจะเป็น 1.5 square มิลก็ได้นะครับสำหรับปลั๊กพ่วงแต่ถ้าเกิดว่าจะใหญ่เกินไปมันก็จะไม่สะดวกสำหรับการใช้งานในบ้านเรือนปกตินะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่างไม่ใช่อู่ไม่ใช่อะไรนะครับก็ขนาด 1.5 หรือ1 square มิลกำลังพอดีนะครับในส่วนความยาวนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ท่านว่าท่านจะสะดวกความยาวมากน้อยขนาดไหนแต่ของช่างเดชก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ นะครับประมาณ2 เมตรกว่าหน่อยๆนะครับประมาณ2 เมตรครึ่งประมาณนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเราก็มาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการประกอบปลั๊กพ่วงนะครับก็จะมีนะครับไขควงแฉกนะครับ1ด้ามนะครับแล้วก็คัตเตอร์นะครับ1อันนะครับแล้วก็อาจจะมีคีมหนีบคีมตัดนะครับเผื่อจะได้ตัดจะได้หนีบนะครับในช่อง ทางออกของสายไฟนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ทำการนะครับ เตรียมนะครับเต้ารับก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เราแกะของใหม่เลยนะครับ ดูตามไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เหนียวหน่อยนะครับเหนียวหน่อยใช้ครีมหน่อยช่วยนะครับ โอเค นะครับอันดับแรกเราก็ต้องทำการนะครับถอดนะครับคลายสกรูของ เต้ารับออกมาก่อนเลยนะครับมันจะมี2ตัวนะครับ2ตัว นะครับแล้วก็เปิดมานะครับ ข้างในก็จะเป็นนะครับสีทองทองอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ ชุดรับกระแสไฟนะครับชุดรับกระแสไฟ แล้วก็จะมีสกรูนะครับสกรูน็อตอีก2ตัวนะครับสกรูตัวนี้นะครับเอาไว้ล็อกสายไฟนะครับเอาไว้ล็อกสายไฟอย่างนี้นะครับที่เราจะเอาสายไฟสอดเข้ามาแล้วก็ล็อกนะครับฝั่งละเส้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เริ่มทำการ นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการ เทียบสายไฟนะครับเทียบสายไฟว่าจะเข้าขนาดไหนนะครับไม่สมควรยาวมากนะครับไม่สมควรยาวมากเอาแค่กำลังพอดีนะครับ เราเทียบสายไฟดูซิประมาณขนาดไหนแล้วดูซิว่า เราจะเอาทางเข้าสายไฟเข้าทางไหนนะครับเราจะเอาทางเข้าสายไฟเข้าทางไหน แต่สังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมมันจะมีรอยบากนะครับทางโรงงานก็จะผลิตรอยบากให้เราเพื่อที่ให้เรา ตัดใช้คีมตัดได้นะครับเพื่อเป็นทางเข้าของสายไฟ เราก็จะดูเอามันก็จะทางโรงงานก็จะทำมาให้ด้านหัวกับด้านท้ายนะครับแต่ว่าด้านข้างจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะดัดแปลงจะให้ออกด้านข้างนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้คีมตัดนะครับใช้คีมตัดเลยแต่ ช่างเดชก็จะแนะนำว่าให้ออกทางที่เขาทำมาดีกว่านะครับมันจะเพื่อความ เรียบร้อยในการใช้งานนะครับ โอเคต่อไปเราก็มาเทียบสายไฟกันเลยนะครับขนาดนี้นะครับขนาดนี้แล้วเราก็ มาตัดสายไฟนะครับ แล้วก็ฉีกออกได้เลยนะครับ เพราะว่าสายไฟเขาแยกมาแล้วนะครับเป็นเส้นใครเส้นมันเราก็เพียงฉีกแยกออกจากกันนะครับแล้วเราลองกะระยะดู นะครับเราจะเอาสายไฟเข้ามุมไหนแต่ช่างเดชว่าแนะนำนะครับให้เอาสายไฟเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับไม่ควรจะเข้าแบบนี้เพราะเข้าแบบนี้เนี่ยมันจะลำบากนะครับให้ควรเอาสายไฟเข้าด้านขอบนอกนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวดูตามที่ช่างเดชทำเลยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆนะครับระวังมือด้วยนะครับคัตเตอร์คมนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าสั้นไปนะครับเราก็ตัดให้มันยาวอีกนิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราสอดเข้าไปแล้วก็จะได้ไม่หลุดนะครับ โอเค ในส่วนของสายไฟเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้อง สายจะเสียบสายไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง mark ว่าสายนี้เป็นสายนี้คือเราเสียบยังไงก็ได้นะครับไม่มีข้อกำหนดนะครับเราเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคช่างเดชก็จะเสียบแล้วนะครับ ดูลายก่อนนะครับ ต้องดูลายสกรูก่อนนะครับว่าสกรูเขาทำงานในลักษณะแบบไหน โอเค สกรูเขาบีบขึ้นนะครับ นะครับสกรูเขาบีบขึ้น แบบนี้ โอเคนะครับ ขันนะครับขันสกรูนะครับขันสกรูให้แน่นให้แน่นพอสมควรนะครับให้แน่นพอสมควรแต่ไม่ถึงต้องถึงกับให้ลูดนะครับเพราะเอาแค่ปลายนิ้วตึงๆมือนะครับแล้วลองดึงดูซินะครับดึงดูกระตุกกระตุกกระตุกดูไม่หลุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่ต้องไปถึงขนาดขันจนชนิดที่ว่าเกลียวมันรูดนี้ต่อไปมันก็จะไม่อยู่นะครับมันก็จะล็อกสายไฟไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลย ก็ใช้มือนะครับบิดนะครับบิดรวบ เส้นทองแดงให้มันเป็นเกลียวนะครับเพื่อง่ายในการที่จะสอดเข้าไปเพราะไม่งั้นมันจะปลายทองแดงมันจะแตกนะครับมันจะแตกแล้วมันก็จะเสียบยากนะครับเราพยายามจัดระเบียบของเส้นทองแดงให้มีระเบียบที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็ขันไปตึงๆตึงๆมือนะครับ โอเคมันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดนะครับท่านใด อยากจะล็อกสายนะครับอยากจะล็อกสายตรงนี้นะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนก็ได้แต่ช่างเดชคิดว่าของช่างเดชอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าพื้นที่ในส่วนนี้นะครับพื้นที่ในส่วนนี้ เขาก็แคบอยู่แล้วเขาก็บีบสายไว้อยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปล็อกสายนะครับแต่บางท่านถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะ ต้องการความแน่นหนานะครับก็อาจจะล็อกสายหรือนะครับหรือมัดสายเป็นเงื่อนปมอยู่ข้างในเลยเพราะว่ากันเวลาเรากระตุกก็สามารถใช้ได้นะครับแต่สำหรับในคลิปนี้ช่างเดชจะปล่อยเลยนะครับปล่อยลักษณะแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวฝาประกบล็อกตัวมันเองนะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้ช่างเดชก็จะมีนะครับเทคนิคแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับวิธีการแต่งรูนะครับตัวรูปลั๊กนะครับรูปลั๊กเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหา ปลั๊กหลวมนะครับเสียบไปแล้วหลวมเสียบไปแล้วเสียบไม่เข้า มีปัญหาทำไมเสียบยากอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งได้จากตรงนี้เลยนะครับปรับแต่งได้จากตรงนี้เลยก็คือเราเอาปลั๊กตัวนี้นะครับมาเทียบปลั๊กเสียบเราตัวนี้เรามาเทียบดูซิว่ามันเสียบง่ายไหมนะครับเห็นไหมสังเกตไว้ตัวนี้ว่ามันจะเสียบยากนะครับมันจะถ่างเกินไปนะครับมันจะถ่างเกินไปแต่ถ้าเกิดเราดันจริงๆมันก็เข้านะครับมันก็เข้าแต่นะครับช่างเดชแนะนำว่าการเสียบปลั๊กนะครับการใช้ปลั๊กเสียบเข้าไปนะครับยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับเพราะกระแสไฟมันจะไหลผ่านได้สะดวกนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราทำหลวมๆอย่างเงี้ยทำหลวมๆเนี่ยกระแสไฟมันไหลผ่านไม่เสถียรนะครับมันจะเกิด การอาร์คของสายไฟหรือว่าทำให้ กระแสไฟที่ไหลผ่านไปที่จะไปอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมันกระแสไฟมันอาจจะไหลไม่เสถียรแล้วมันก็จะเกิดความร้อนของสายไฟนะครับเกิดความร้อนของสายไฟแล้วมันจะเป็นอันตรายได้นะครับเพราะว่า เกิดฉนวนตัวนี้นะครับมันร้อนแล้วมันเกิดละลายตัวมันก็จะทำให้ สายไฟมันช็อตกันนะครับก็พยายามให้ ปลั๊กมันแน่นเข้าไว้นะครับแต่ตัวนี้ช่างเดชลองเช็คดูแล้วนะครับถือว่า มาตรฐานปลั๊กของเขาใช้ได้นะครับหลวมมาไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปกำลังพอดีนะครับ โอเคนะครับลองใส่เข้าไปดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราก็ถือว่าเราตรวจสอบไปในตัวได้เลยนะครับหลังจากนั้นตรงนี้เราเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าแน่นเรียบร้อยดีนะครับเราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ขาดไม่แน่นไม่ขาดไม่หลวมนะครับเช็คอีกรอบนึงนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับ พอเล่นกับไฟฟ้านะครับ เล่นกับไฟฟ้าเหมือนเล่นกับงูเห่านะครับ โอเค หลังจากนั้น เราก็ประกบลองประกบดูซินะครับว่ามันจะออกลายนี้ใช่ไหมเราก็ เล็งดูนะครับเล็งดูว่าเราจะตัดกึ่งกลางขนาดไหนโอเคเราก็จะตัดกลางนิดหนึ่งนะครับช่างเดชจะไม่ตัดเยอะนะครับจะตัดแค่ให้มันกดสายไฟพอดีนะครับช่างเดชก็จะตัดประมาณนี้นะครับโอเค อย่าไปตัดกว้างนะครับเพราะว่าตัดกว้างเดี๋ยว มันจะหลวมนะครับมันจะหลวมแล้วก็มันจะทำให้ มีสิ่งสกปรกเข้าไปในปลั๊กนะครับหรืออาจจะมีแมลงอะไรเข้าไปในปลั๊กทำให้เกิดเวลาเราใช้งานเกิดมีการช็อตวงจรภายในนะครับเอาแค่นิดเดียวแค่พอให้สายลอดออกมาได้นะครับ โอเคในลักษณะนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไปหน่อยลองกดดูซินะครับเสมอไหม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับกดสายไม่แบนนะครับสายขยับตัวได้โอเคมีรูก็ถือว่ามีนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เปิดกว้างจนเป็นรูนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีตัวอะไรเข้าไปแล้วเวลาเราเสียบปลั๊กก็มันมีการ ไปเชื่อมต่อระหว่างแผ่นโลหะ2แผ่นเนี่ยเกิดให้มีการ ช็อตวงจรภายในได้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ล็อกเลยนะครับเราก็ล็อกเลย ล็อก เหมือนเดิมนะครับขันแค่ตึงมือนะครับขันแค่ตึงมือพอดี นะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ โอเคแค่ตึงๆปลายนิ้วตึงๆก็ใช้ได้แล้วโอเคก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับในฝั่งเต้ารับต่อไฟแล้วก็มาทำในส่วนของนะครับ ปลั๊กเสียบซึ่งของปลั๊กของช่างเดชก็มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องแกะของใหม่ของใหม่ก็เอาไว้สำรองเป็นของลูกค้าไปนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเราก็คลายสกรูนะครับคลายสกรูออกมานะครับ โอเคนะครับค่อยๆนะครับเพราะมันจะมีน็อตตัวล็อกข้างล่างอันนี้ที่มันจะแยกมาต่างหากนะครับระวังหลุดหายหลุดหายแล้วไม่มีตัวล็อกนะครับ เป็นงานยากอย่างนะครับมัน ต้องหาอะไรมามัดอีกยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับระวังอย่าให้มันหายนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนะครับเป็นขาเสียบแยกกัน2ชิ้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องนะครับแบ่งสายไฟเหมือนเดิมนะครับอีกปลายด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับปลายด้านนี้เราก็แบ่งสายไฟเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ฉีกกะระยะเหมือนเดิมนะครับต้องให้พอดีนะครับไม่ต้องเผื่อมันเยอะนะครับสมมุติเรากะระยะประมาณนี้นะครับก็ให้มันประมาณนี้นะครับประมาณนี้เรากะระยะความสวยงามพอดีนะครับแบ่งมาหน่อยนะครับ เผื่อไว้นะครับเผื่อหัวสายไว้นะครับ นี่โอเคเราก็จัดการ ใช้คัตเตอร์ ค่อยๆนะครับคัตเตอร์คมแล้วก็บิดเลยนะครับบิดเลยเพราะว่าสายเขาโอเคอยู่แล้วนะบิดเลยแล้วก็ บากไปนะครับบากไป แล้วก็บิดเลยกันสายไฟขาดนะครับถ้ามีความรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปมันสั้นเกินไปก็เอาออกเข้าไปอีกหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีข้อกำหนดตายตัวนะครับแล้วแต่ท่านโอเค โอเคครับเราก็ รวบนะครับรวบสายทองแดงให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันเรียบร้อยถ้าเกิดว่ามันยาวไปก็พับหน่อยก็ได้นะครับพับหน่อยก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับเอาที่สะดวกนะครับเดี๋ยวช่างเดชจะพับให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับ โอเคอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้หรือไม่พับก็ได้แล้วแต่นะครับทีนี้ต่อไปเราก็ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง กำหนดสายว่าสายไหนอยู่ฝั่งไหนครับใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเลย โอเคเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ สายไหนก็ได้นะครับเราใส่เข้าไปเลยไม่ต้องกำหนดสายนะครับ เพราะเวลาใช้งานแล้วนะครับกระแสไฟฟ้า มันก็จะวิ่งไปตามสายของมันเองนะครับฝั่งบวกฝั่งลบแล้วแต่มันจะวิ่งไปนะครับ โอเค ก็ลองกระตุกนะครับกระตุกหน่อยนะครับว่ามัน จะหลุดไหมเอาแค่ตึงมือพอประมาณนะครับพอตึงมือนะครับเหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลายออกมานะครับ คลายออกมาแล้วเขาจะมีนะครับเขาจะมีนะครับเขาจะมีเราจะมองเห็นนะครับว่ามันจะเป็นช่องให้เราเสียบตรงนี้นะครับมันจะมีช่องให้เราเสียบแล้วก็เอาสายไฟเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไป ลักษณะการเสียบนะครับช่างเดชอยากจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเราพยายามจะให้เสียบจากขอบนอกนะครับจากขอบนอกอย่างฝั่งเนี้ยนะครับช่างเดชเสียบให้มันทะลุมาขอบนอกทางด้านนี้นะครับส่วนเส้นนี้ช่างเดชก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเสียบมาขอบนอกทางด้านนี้เหมือนกันไม่อยากจะให้เสียบขอบในนะครับเพื่อเราพยายามจะแยกสายไฟให้ห่างกันมากที่สุดนะครับเพราะเผื่อเวลาเราการใช้งานแล้วนะครับมันอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะหลวมอะไรจะหลุดอะไรจะขาดแล้วถ้าเกิดว่ามันโยงเข้ามาแตะกันมันก็มีปัญหานะครับในภายภาคหน้าได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยนะครับโอเค แล้วก็ล็อกแค่ นะครับแค่ตึงมือนะครับแค่ตึงมือนะครับไม่ต้องถึงกับแน่นจนรูดนะครับ โอเคลองขยับดูนะครับย้ำอีกนิดนึงโอเค จบนะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับก็สังเกตว่า สายก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องให้ยาวจนเกินไปไม่ ก็คือทำให้มันพอดีให้มันสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เขาก็จะมีนะครับชุดล็อกนะครับเขาก็ชุดล็อกของเขามีอยู่แล้วพอเวลาประกบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นห้องฝั่งใครฝั่งมันมันก็ไม่สามารถที่จะ สายไฟมันจะเข้ามาแตะกันได้นะครับ นอกจากว่ามันเกิด ปัญหาแตกร้าวอะไรก็ว่ากันไปในอนาคตข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ประกบเข้าไปเลยนะครับและไอ้เจ้า นะครับไอ้เจ้าน็อตล็อกตัวที่ว่าตัวที่ช่างเดชว่านะครับเนี่ยนะครับตัวนี้จะหายบ่อยเราก็ต้องเอามาประกบไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็นิ้วล็อกไว้นะครับนิ้วล็อกไว้ แล้วก็มาขันสกรูฝั่งนี้ค่อยๆเข้าไป โอเค เราขันเข้าไปนะครับ เรียบร้อย นะครับ จบ นะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ปลั๊กพ่วงของเราไว้ใช้งานนะครับสำหรับชุดนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับเอาไปใช้งานได้แล้ว เวลาเราจะไปใช้งานนอกสถานที่หรือเราจะพ่วง ปลั๊กจากจุดนะครับจุดปลั๊กถาวรนะครับแยกออกไปใช้ในจุดต่างๆเราก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเดชก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีความสามารถแล้วทำเป็นแล้วอันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับบางท่านที่อาจจะยัง ไม่เคยทำหรือว่า ท่านอาจจะไม่ค่อยมีความชำนาญในเรื่องของงานไฟฟ้าหรือว่างานช่างทั่วไปก็สามารถดูตามช่างเดชแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างเดชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ